เมื่อวันพระที่ผ่านมา จังหวัดปทุมธานี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี ได้จัดโครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ประจำปีงบประมาณ 2566 ครั้งที่ 4 ภายใต้แนวคิด ครอบครัวหิ้วตะกร้า ศรัทธาอิ่มบุญ อุดหนุนชุมชน เพื่อส่งเสริมให้พุทธศาสนิกชน น้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มาประยุกต์ใช้ในชีวิต และฟื้นฟูประเพณี เข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ โดยมีพระมหาสมเกียรติ รวิวณฺโณ เจ้าอาวาสวัดเทียนถวาย เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายอดิเทพ กมลเวชช์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี ประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนางลัษมา ธารีเกต วัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี หัวหน้าส่วนราชการ นายอำเภอเมืองปทุมธานี นายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่ ข้าราชการ เจ้าหน้าที่สำนักวัฒนธรรมจังหวัดปทุมธานี และพุทธศาสนิกชน ร่วมกิจกรรม ณ วัดเทียนถวาย จังหวัดปทุมธานี สำหรับการจัดโครงการในครั้งนี้ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกันสืบทอดวัฒนธรรม และวิถีชีวิตดั้งเดิมของสังคมไทยในอดีต ที่พุทธศาสนิกชนพากันไปวัดเพื่อทำบุญตักบาตร และถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ และได้น้อมนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปประยุกต์ใช้ในชีวิต เป็นการเสริมสร้างศีลธรรม ขับเคลื่อนสังคมไทยให้เป็นสังคมคุณธรรม นำพาไปสู่สังคมที่สงบสุข ความเจริญที่มั่นคงของประเทศชาติ